สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอเกี่ยวกับการสาธิตการทำงานของกล้ามเนื้อขณะหายใจเข้าและออกค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายรุ่งโรจน์ สุปิรัยธร สอง นางสาวเปมิกาชัยสูงเนิน และดิฉันนางสาวสุตาภัทร ผูกแก้วค่ะ การทำงานของกล้ามเนื้อขณะหายใจ เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ เป็นส่วนมากในช่วยในการขยายและลดขนาดของช่องอกดังนี้ค่ะ
การหายใจเข้านะครับ กระดูกซี่โครงจะยกตัวสูงขึ้น กระบังลมจะลดต่ำลง ปริมาณช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันอากาศลดลง
การหายใจออก กล้ามเนื้อซี่โครงแถบนอกคลายตัว ซี่โครงลดต่ำลง กระบังลมเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ปริมาณในช่องอกลดลง ทำให้เกิดแรงดันภายในช่องอกเพิ่มขึ้น
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ